โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม sin นะครับวันนี้มา เห็นแปลกๆตอนนี้อยู่ในมือถือผมนั่นเองนะครับก็วันนี้มาสอน ซื้อ game Grand Theft Auto San Andreas กันนะครับพอดีว่าเห็นใน YouTube แล้วมีแต่สอนโหลดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าโหลดเถื่อนนะครับ อาจได้ยินเสียงรถผ่านบ้างนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับ พอดีว่านั่ง เสือกมานั่งอัดหน้าบ้านนะครับ ก็มาสอนซื้อกันนะครับก็ขออยากให้น้องๆสนับสนุนของแท้กันบ้างนะครับ วิธีการซื้อนะครับ ซื้อด้วย True Wallet นะครับTrue Wallet ตัวนี้ นะครับกดเข้าไป พออยู่หน้านี้แล้วให้เราสมัคร VCard ก่อนนะครับพอสมัครเสร็จแล้วก็ กดดูเลขบัตรก็จะเห็นเลขบัตรพวกนี้ให้จดไว้นะครับพวกเลขบัตร นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ออกไปได้เลย นะครับมาเข้าที่Play Store พอเข้าที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ Grand Theft Auto San Andreas นะครับก็จะเจออันแรกนะครับ ราคามันถูกมากนะครับแค่179 บาทเองนะครับอยากให้ซื้อกันนะครับไม่อยากให้โหลดเถื่อนกันนะครับสนับสนุนของแท้กันบ้างนะครับเรามาดูวิธีซื้อครับ วิธีซื้อคือกด ตรงนี้ครับกดเข้าไปที่ รูปซื้อนะครับแล้วก็กดยอมรับ นะครับพอตรงนี้แล้วให้กดที่ลูกศรตรงนี้แล้วมันจะมีเขียนว่าวิธีการชำระเงินกดเข้าไป นะครับเราก็ใช้แบบ บัตรเครดิตนะครับแล้วก็ ไอ้ที่เราจดไปเมื่อกี้นะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ขอพิมพ์แป๊บหนึ่ง โอเคครับหลังจากที่เรา กด ใส่เลขเรียบร้อยแล้วก็มันจะมาหน้านี้นะครับให้ซื้อเราก็กดซื้อได้เลยนะครับ พอกดซื้อแล้วมันจะหักเงินในTrue Wallet นะครับ40 บาทก่อนนะครับแต่ว่ามันจะคืนให้นะครับ Google จะคืนให้เพื่อยืนยันว่าบัตรนี้ใช้ได้จริงนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้มัน ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ทำการโหลดนะครับเดี๋ยวโหลดให้เสร็จแล้วเข้า game กันดูนะครับโอเค โอเคครับตอนนี้ นะครับผมเข้ามาในตัว game แล้ว เสียงอาจจะดังหน่อยหรือว่ามันไม่มีเสียงไม่รู้ นะ เพราะว่าผมใส่หูฟัง นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดู สรุปก็คือเล่นได้นะครับซื้อของแท้มานะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ก็ ตอนที่อัดตอนซื้อเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ เสียงรถด้านนอกมันดัง ตอนนี้ผมเข้ามาอัดในบ้านแล้วนะครับ น่าจะอัดตั้งแต่ ตอนที่มึงซื้อแล้วนะครับ คนดูบอกว่ามึงควรจะอัดตอนที่มึง ซื้อแล้วนะครับ ก็งั้นก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ การซื้อ Grand Theft Auto นะครับ ของแท้นะครับ อยากให้สนับสนุนของแท้กันครับ แค่100กว่าบาทเองนะครับ ไปซื้อกันนะครับ ซื้อง่ายมากครับนะโดย True Wallet เองนะครับ โอเค ง่ายสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อน ยังเล่นไม่เป็นเลยสำหรับในมือถือนะครับ อาจจะมีสอนลง mod ในมือถือด้วยสำหรับใครที่อยากให้สอนลงนะครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ mod อะไร mod แรกนะครับ ที่ลงไม่เป็นเลยตอนนี้น่าจะลงคล้ายๆ PC นะครับ บอกเลยว่าภาพแม่งสวยชิบหายนะครับ น่าจะสวยกว่า PC อีกนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมรักผมอะไรอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานผมต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขออภัยในเสียงในตอนแรกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย